ตอนนี้เองเนี่ยเราจะเห็นการจัดเตรียมสถานที่ต่างๆ ไม่ใช่เฉพาะสำหรับผู้ผู้ที่จะมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองเท่านั้นนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเองก็มีการเตรียมการเต็มที่ด้วยเหมือนกันนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะส่วนวันนี้นะคะทางด้านของตำรวจก็วางกำลังกันเข้มเลยในการที่จะมีเรื่องของการเปิดประชุมสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีนะคะโดยทางด้านของพลตำรวจโทอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยนะคะว่าพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มอบหมายให้พลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ดูแลงานด้านความมั่นคงจัดเตรียมแผนการรักษาความปลอดภัยนอกเหนือไปจากนั้นมีการจัดเตรียมเส้นทางและสภาพการจราจรค่ะเตรียมกำลังพลอุปกรณ์ต่างๆยานพาหนะกล้องวงจรปิดชุดเคลื่อนที่เร็วเพื่อแก้ไขสถานการณ์ครอบคลุมพื้นที่รัฐสภาแล้วก็พื้นที่ต่างๆในกรุงเทพมหานครนะคะ